สุด ขอมือเธอหน่อย คนละคี ตามไปไหมคะ ขอมองตาหน่อย
ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ
ขออะไร
ขอใจเธอหน่อย
ไว้อะไร
ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
Love you too. Love you too. รู้ไหมว่านันทีเขาไม่ได้ออกมาร้องเพลงนานแค่ไหน ตื่นเต้นที่สุด ตื่นเต้นที่สุดนะคะตื่นเต้นที่สุดเลย แต่งหน้ายังตื่นเต้นสวยหรือยัง พุงฉันมาไหม โอ้โห ฉันยังไงเนี่ย โอ้โห เราตั้งใจมามากเลยนะคะ แต่ ขอบคุณมากๆค่ะ เราอยากเจอกันอีกเนาะ อยากเจอกันแบบนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการให้ในครั้งนี้นะคะ ตุ่นรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เรามีพลังที่พิเศษมากมายเลยที่รับกลับไปในวันนี้นะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ขอให้พระเจ้าดูแลทุกๆคนนะคะ โอ้ย เอเมนเอเมน ขอบคุณอย่างที่สุด มีอะไรจ๊ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม love love พี่เหรอ love love โอเค โอ้โหหัวใจมากมายมากมายค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการให้วันนี้นะคะ หาดทรายยังสวย ลายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมี
และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจประสาน หาดทรายอยู่คู่ทะเล
เรารู้แล้ว ว่าเราต้องจัดการกับพวกเรายังไงในโชว์ต่อไป I love you I miss you เจอกันแน่ๆค่ะ เจอกันแน่ๆ เจอกันแน่ เดี๋ยวสร้างตึกกันอีกอะ สร้างโรงพยาบาลให้เกิดนะคะศูนย์วิจัยทางการแพทย์ของเรานะคะที่นี่นะคะ ให้มีเงินสมทบทุนให้มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ จัดอีกครั้งไหมคะ มาไหมคะ โอเค ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองค่ะ เย้ และสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับการให้นะคะศิลปินทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้นะคะทุกคน และทุกท่านที่อยู่ที่นี่เช่นเดียวกันนะคะมีอีก หนึ่งท่านค่ะที่เป็นผู้ให้มาตลอดนะคะเป็นพี่สาวที่ตุรักและเคารพมากๆนะคะ She's been pop rock and blues ขอเสียงปรบมือให้สำหรับพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โหวัยรุ่นทั้งนั้นเลยกลัวอะไรสวัสดีครับ พี่ตู่ สุดยอดเลยแอบดูพี่ตู่อยู่ข้างหลังเวทีนะครับไม่อยากออกมาเลยอยากจะฟังพี่ตู่คนเดียวงั้นบ๊ายบาย
ไปค่ะไปค่ะพี่ เวลาก็นะยิ่งน้อยนะคะพี่ค่ะ
น่ารักมากเลย
พี่ค่ะ
เวลาเราเหลือน้อยเหรอ
Yeah.
สวัสดีค่ะ สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
She's so good. He's so good. She's so good. She looks so, you know,
So good I feel so good yeah
so good. I got you,
พี่จะบอกความจริงให้นะ
you. น่ารักมาก
ว่าเราสองคนน่ะไม่รู้ถูกทำโทษหรือเปล่าเพราะว่าเราถูกให้ร้องตอนท้ายๆเลยอะ
มาสท้ายเลย
มันมีนัยสำคัญไหมคะพี่โสรสเป็นเพราะว่าเราอยู่มานานแล้วเปล่าฮะ
ใช่พี่เราเป็นรุ่นที่อายุมากกว่าน้องๆทั้งหมดแล้วนะพี่
อย่าพูดเลยล่ะเรื่องมากพี่คิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าจะเล่าให้ฟังว่าดีใจ
ฮะ
อย่างน้อยเนี่ย มีคนแก่กว่าตู่คนหนึ่งแล้วล่ะที่
เดี๋ยว you
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อย่างนี้เราจะบอกว่าเราเคยขึ้นเวทีครั้งสุดท้าย
yes โอ้
ตอน ตุ้มปุ๊ตู่เบิร์ดใครเคยทันบ้างไหม
ทันไหม
ตุ้มปุ๊ตู่เบิร์ดอะตุ้มบุษชา ปุ๊อัญชลี
อย่าได้อายที่จะบอกเคยดูมาแล้ว
ตู่ nantida พี่เบิร์ดธงชัย30 ปีที่แล้วค่ะเกิดหรือยังคะ
พี่ขา30 ปีอ่ะ
แล้วเนี่ยหลังจากนั้น30 ปีพี่เพิ่งได้ขึ้นเวทีพร้อมเขาเนี่ย
ใช่
เป็นยังไงสำหรับหนูคิดว่ามันตำนานไหมคะ
<laughs>
พี่ตู่สุดยอดไหม เหนื่อยไหมอะตัวเองอายุปูนนี้แล้วอะ
พี่ เหนื่อยตั้งแต่ก้าวขาออกจากบ้านเพราะอะไรมันตื่นเต้นที่แบบฉันจะโอเคไหมฉันจะ perfect หน้าฉันจะตก
เออเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ
หน้าจะตกย้อยไหมอะไรยังไง
พี่ รู้ไหมว่าสิ่งที่พี่ตู่เขาวิตกที่สุดคือตอนโค้งแบบขอบคุณคนดูค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวหนูคอยดูนะเขากำกับเองนะเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวก็จะได้เห็นแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วนะแกจะวิตกมากเลยเราซ้อมมันมากกว่าซ้อมเพลงอีกนะคะ ขอบคุณพี่ตู่มากรักพี่ตู่ที่สุดแล้วพี่ตู่นี่สุดยอดแล้วค่ะไม่มีใครเกินแล้วค่ะ
แล้วไม่มีใครเกินพี่ปุ๊เหมือนกันนะตอนนี้นะคะ
เอาเถอะนะตัวเอง
น้องขอยอมเลยนะคะตอนนี้นะคะ
แล้วทำไมแต่งขาวกับดำละจ้ายินกับหยางเหรอ
ก็เราเป็นหยินหยางกันนะเนี่ยนะดูสิพี่ทำไมเราขาวดำไม่ได้นัดกันนะฮะ
ไม่นัดค่ะ
ไม่นัด
ไม่นัดนะพี่คิดว่าแต่งดำแล้วมันดูแบบซ่อนรูปดีค่ะ จริงๆพี่เบิร์กวันนี้นะซ่อนลูกฮะ
โอ้แล้วหนูก็ขาวมาเลยเนี่ยซ่อนมากเลยเนี่ยจริงๆหนูควรจะเป็น black นะพี่ควรเป็น white นะพี่นะ
มันนานๆเราขึ้นเวทีเราจะไม่หยุดพูดเลยนะฮะ
โอเคนั้นหยุดพูดแล้วค่ะพี่ขาค่ะ
เอาส่งพี่ตู่พี่ตู่สุดยอดอยู่แล้วเราขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้พี่ตู่
พี่คะขอเสียงปรบมือให้สำหรับ
nantida สุดยอด
คุณอัญชลีจงอดีขีดค่ะบาย
ต้อง love you bye bye เหลือแต่พี่แล้วค่ะน้องจะเอาอะไรจากพี่คะ พี่น่าจะเป็นผู้หญิงไม่ใช่เป็นนักร้องคนเดียวที่นี่ ที่พี่โสรสเขามองข้ามตลอดเพราะ